สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอ้อ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา ตอนที่ 7 ผิดที่ใคร ฉันหรือเธอ เถื่อน ฉันไม่ไป นายจะพาฉันไปไหน ต้องไป เขาลากตัวฉันมาที่ลานจอดรถของโรงพยาบาล หน้าตาของเขาน่ากลัวมาก มันเป็นราวกับว่าคนละคนกับเถื่อนที่เพิ่งขอฉันเป็นแฟนเมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อน ฉันอยากให้เถื่อนคนนั้นกลับมา ไม่ใช่ชานนท์คนนี้ คนที่ใจร้ายป่าเถื่อน รถของเธออยู่ที่ไหน เอากระเป๋ามานี่ เขากระชากกระเป๋าสะพายของฉัน พร้อมกับรื้อค้นหากุญแจรถ นาย นายจะทำอะไร นายจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะเถื่อน ที่ผ่านมาฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันเองก็รู้สึกผิดที่ฉันยิงนายในวันนั้น แต่นายก็ต้องเข้าใจฉันสิ หุบปาก ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เธอรู้ไหมว่าการที่ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน มันเจ็บปวดมากมายแค่ไหน ฉันต้องนั่งถามตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ฉันเป็นใคร ทำไมชีวิตของฉันต้องเป็นแบบนี้ ฉันต้องทำงานหนัก เหนื่อยแสนเหนื่อยทุกวัน โดยที่ฉันไม่รู้เลยว่า ฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธอที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ฉันเกลียด ฉันเกลียดเธอ นาย นายเถื่อน ทำไมนายไม่โทษตัวเองบ้างล่ะ ว่าที่ฉันทำลงไป ที่ฉันต้องยิงนาย เพราะนายจะฆ่าพี่ชายของฉันก่อน ฉันจำเป็นต้องปกป้องพี่ชายของฉัน แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันสาบานได้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจยิงนายจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอ แม้ยิงซะแม่นเชียว ฉันเกลียด เกลียดพี่ชายของเธอ ที่แย่งน้ำปรุงไปจากน้องชายของฉัน เกลียด เกลียดพวกที่ชอบเป็นมือที่สามที่เข้ามาทำลายชีวิตครอบครัวของคนอื่น พี่หมอ พี่หมอไม่ได้แย่งพี่น้ำปรุงนะ ทำไม ทำไมนายไม่โทษน้องชายนายล่ะ ว่าเขาทำเลวขนาดไหนกับพี่น้ำปรุง ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นมากแล้ว ทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเอง ส่วนนาย นายก็ควรที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว ไม่ควรจะยึดติดอยู่กับความเครียดแค้น อย่างนั้นเหรอ ทุกคนมีชีวิตใหม่แล้วกับ5 ปีที่ผ่านมา ได้ ได้เลย เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันไงล่ะ เธอจะต้องชดใช้5 ปีที่ฉันสูญเสียไป เธอจะต้องมาเป็นเมียของฉัน ฉันไม่เป็น ฉันไม่ได้รักนาย ฉันอยู่กับคนใจร้ายแบบนายไม่ได้หรอก เธอไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำ ถ้าเธอไม่ยอม ฉันจะจัดการกับพ่อแม่และพี่น้องของเธอให้หมด อย่า นายอย่าพานนะ ฉันเป็นคนยิงนาย ฉันผิด แต่นายก็น่าจะใช้สมองอันน้อยนิดของนาย คิดดูเสียบ้าง ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นปัญหาทั้งหมด ผิดที่นายหรือผิดที่ฉัน หรือว่านายไม่ผิดเลยใช่ไหม นายจับตัวพี่หมอและทำร้ายเขา นายจำได้หรือเปล่า ฉันจำได้ แต่มันก็สมควรแล้ว เพราะพี่ชายของเธอแย่งเมียของน้องชายฉัน โอ๊ย ไอ้บ้า ทำไมพูดไม่รู้เรื่อง ฉันฟึดฟัดอย่างโมโห เลวแล้วยังจะเชียร์อีก จะด่าว่าควาย ฉันยังสงสารควายเลย ในเมื่อเธอก็รับมาแล้วว่า เธอเป็นคนผิดที่ยิงฉัน แล้วทำให้ฉันความจำเสื่อม เธอก็ต้องชดใช้ด้วยการอยู่เป็นเมียฉัน ชดใช้ความผิดของเธอ ไม่ ฉันไม่เป็น ไอ้บ้า ไอ้เลว ไม่เป็นเมียก็ได้ นางบำเรอก็ดี ฉันไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ฉันสะบัดแขนแรงๆ จนหลุด แล้วรีบวิ่งไปที่รถทันที มือก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อตัวเอง ฉันจำได้ว่าฉันเอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ฉันหยิบมันออกมา แล้วก็กดรีโมท ฉันวิ่งจะถึงรถอยู่แล้วเชียว มือหนากอดรัดร่างฉันเอาไว้ ปล่อย ปล่อย ปล่อยฉันนะ เขาคว้าตัวฉันเอาไว้ พร้อมกับแย่งกุญแจรถไป แล้วจัดการอุ้มฉันขึ้นพาดบ่า แล้วเดินตรงไปที่รถทันที ฉันทั้งทุบทั้งตี แต่เขาก็ไม่สะทกสะท้าน ไม่สนใจฉันด้วยซ้ำ เขาเปิดประตูรถของฉัน แล้วโยนฉันเข้าไปในรถ ถ้าเธอออกมาจากรถ ฉันจะจับแก้ผ้า แล้วก็จะจัดการมันตรงนี้ล่ะ เขาชี้หน้าฉัน และฉันก็เชื่อว่าเขาทำจริงๆด้วย เขาเดินไปขึ้นฝั่งคนขับ พร้อมกับขับรถออกไปจากโรงพยาบาล นายเถื่อน ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเถอะนะ ฉันเคยบอกเธอแล้วว่า เธอจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำกับฉัน ฉันจะเอาเธอทำเมีย แก้แค้นในสิ่งที่เธอยิงฉัน ส่วนพี่ชายของเธอ ฉันจะไปแก้แค้นทีหลัง ไม่ต้องกลัว ฉันจัดหนักให้กับทุกคน นายมันเลว เลวกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ นายมันเกินเยียวยาจริงๆ หุบปากของเธอไปซะ ก่อนที่ฉันจะเย็บปากเธอ ฉันนั่งเงียบไปตลอดทาง ปีศาจร้ายในตัวเขา มันตื่นขึ้นมาแล้วสินะ คนแบบนี้น่าจะความจำเสื่อมไปตลอดชีวิต ถ้าจำได้แล้วจะเลวซะขนาดนี้ เขาพาฉันมาที่บ้านสวนของตากับยาย ฉันใจชื้นขึ้นมาทันที ดีใจไม่น้อยที่เขาพาฉันมาที่นี่ อย่างน้อยๆ ก็พอจะมีคนช่วยฉันได้ ถ้ายังอยากมีลมหายใจต่อ เดินตามฉันมา อย่าตุกติกล่ะ นายจะทำแบบนี้ให้มันได้อะไรขึ้นมา มันไม่มีอะไรดีเลย หุบปากแล้วเดินตามฉันมาซะ ถ้าฉันไม่ทำตามล่ะ ก็ลองดูสิ แล้วเธอจะรู้ว่าฉันเลวกว่าที่เธอคิด เขาเดินเข้ามาหาฉัน พร้อมกับกระชากแขนของฉันอย่างแรง แล้วก็ออกแรงบีบแขนของฉัน จนฉันรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวไปหมด โอ๊ย โอ๊ย ฉันเจ็บนะ อย่าทำแบบนี้ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันสิ เขากระชากแขนของฉันให้เดินตามเขา ฉันพยายามแกะมือของเขาออก แต่มันไม่ได้ผล เขากลับยิ่งเพิ่มแรงบีบมากขึ้นกว่าเดิม เขาใช้เส้นทางคดเคี้ยวลัดเลาะ ไม่ผ่านบ้านใหญ่ของตาและยาย เขาลัดเลาะพาฉันเดินไปตามร่องสวนมะนาวที่ค่อนข้างจะทุลักทุเลน่าดู ฉันได้แต่เดินตามเขาเงียบๆ เพราะมันมืดมาก อีกอย่างฉันกลัวว่าเขาจะฆ่าฉัน ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เราสองคนเดินลัดเลาะสวนมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงกระท่อมไม้ของเขา เขาผลักฉันเข้าไปในกระท่อมอย่างแรง จนฉันล้มลง เขาตามขึ้นมาค่อมร่างของฉันเอาไว้ พร้อมกับดึงชุดพยาบาลของฉันออก แต่ฉันก็รั้งไว้สุดฤทธิ์ ฉันจะไม่ยอมเขาหรอก จะไม่ยอมดีๆใช่ไหม ทำไมล่ะ จะตบจะตี หรือว่าจะฆ่าล่ะ ไม่ทำ ฉันไม่ชอบ ตบตีผู้หญิง นายมันก็แค่ไอ้หน้าตัวเมียเท่านั้นแหละ อย่ามาอ้างความแค้นหน่อยเลย เขาผงะก่อนที่จะจ้องหน้าของฉันด้วยความโกรธเคือง ฉันจะไม่ตบตีเธอกับคำพูดสบประมาทเมื่อกี้ เพราะฉันบอกเธอแล้วว่า ฉันไม่ตบตีผู้หญิง เห็นแก่ไอ้เถื่อนที่เคยมีความรู้สึกดีๆกับเธอ เขาลุกขึ้นยืนมองฉันด้วยแววตาลุกโชนก่อนที่จะลากตัวของฉันเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับล็อกประตูเอาไว้ ฉันทุบประตูรัวๆ ปล่อย ปล่อยฉันนะไอ้บ้า ปล่อย ปล่อยฉัน นายจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ ปากเน่าแบบนี้ไงล่ะ คืนนี้ก็นอนกอดโถส้วมไปแล้วกัน ปล่อย ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันออกไป ฉันทุบประตูรัวๆอีกครั้งอยู่นาน แต่เขาก็ไม่ยอมเปิดประตู ฉันค่อยๆถอดใจนั่งลงกับพื้น เอาหลังพิงพนักประตู ก่อนจะปล่อยน้ำตาให้มันไหลออกมา เขามันใจดำเป็นที่สุด จบตอนที่ 7 ผิดที่ใคร ฉันหรือเธอ ในนิยายเสียงเรื่อง ไฟรักเสน่หา อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ